ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย วันนี้นะคะเราก็มา service กันค่ะ ก็จะเป็น service เล็กๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้แฟนบีก็มา service นะ แต่ว่าวันนี้บีจะพาเพื่อนๆทุกคน ไปดูต้นเชอรี่กันจ้ะ ไป ตามมาเร็ว คอมโทนี่ แฟนมาทำงานนะคะ ก็ตรงนี้สวนก็สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สวย แต่ว่าสองสามวันนี้เพื่อนๆฝนมันตกจ้ะ อากาศมันก็เลยอึมครึมนะ วันนี้ก็ฝนตก <laughs> ไปเร็วโทนี่ มา นี่จ้ะเพื่อนๆ เอ่อ เมื่อ น่าจะสองสามอาทิตย์แล้วล่ะที่เรามา service ที่นี่ใช่ไหมตอนที่เรามาน่ะ มันยังไม่เยอะใช่ไหม แล้วก็ยังไม่สุก แต่ตอนนี้เพื่อนๆดูสิมันเยอะมาก นี่บ้านลูกค้านะคะ เขาไม่ได้ว่านะ บีก็ดูสิเพื่อนๆสวยมากๆเลย เราจะบอกยังไงดี <laughs> เป็นเป็นแบบดูสิ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สุกดีนะคะ มันต้องแบบแดงๆเลยนะ ดูสิเพื่อนๆนะ โอ้ my god เออ เยอะมาก <laughs> ตอนนี้บีก็อยู่ที่ <laughs> บ้านลูกค้าค่ะ อยู่กับสวนเชอรี่เพื่อนๆ แต่มันยังไม่สุก เดี๋ยวจะหาลูกแดงๆลองชิมดู <sighs> เจอแล้วนะหนึ่งลูกเดี๋ยวก่อนนะ นี่จ้ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สดๆจากต้น ไม่มีหนอน อืม <laughs> อร่อย เต็มเลยค่ะ แต่มันยังไม่สุกเพื่อนๆ ดู ละลานตา <laughs> เก็บของเขามาชิมดู มันยังไม่สุกเพื่อนๆ อืม เอาอีกสักลูกสิ <laughs> ลองชิมดู เยอะมากค่ะ เต็มเลย สะออนเนาะ <laughs> โอ้อันนี้ใกล้จะสุกแล้ว อือหือ ตรงนี้ <laughs> เต็มเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแฟน แฟนทำเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ <laughs> เสร็จแล้ว Fertig
Ja.
อือฮึ Was passiert mit Pumpe?
Ah, Pumpe. Pumpe ist okay, aber ein bisschen was ist undicht gewesen.
อือฮึ
Dichtung, weißt du?
Jo.
Kein großes Problem.
อือฮึ
Grüß dich!
เพื่อนๆคะ วันนี้เราก็มา service นะ ลูกค้าก็เลี้ยงกาแฟจ้าวันนี้
Immer in der Früh ansagen, weil ab zwölf Uhr Nachmittag ist der Tagesplatz auf und da steigt alles auf. Was auch?
Ich habe mir sehr ein paar Mal angeschaut, aber ich, ja, es ist nicht sehr unterhaltsam für mich eigentlich.
Ja, ja. Das schaut ja normal niemand in Österreich.
Man, man, man versteht nicht, was sagt, nicht?
Das ist ja nur,
Ich meine,
ist ja nur für das.
sehr lang, lang, lange zum Anschauen.
Und da
<laughs> มาแล้วเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเช็คอยู่นะคะว่ามันเป็นยังไง นี่แหละจ้ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นวันที่ ฝนตกนะเพื่อนๆ ก็ตรงกับว่าเราไม่ได้ทำงานพอดีนะ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นวันอาทิตย์อ่ะ เขาก็จะหยุดกันนะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ทำงานนะคะ <laughs> แต่ว่าเราอ่ะมา service เล็กๆ คือเราไม่ได้รบกวนคนอื่นนะ เรามาดูปั๊มน้ำมาดูอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เราก็เลยมาได้นะคะ มาทำให้เขานะ คือเราไม่ได้รบกวนใคร เพื่อนๆเบียร์สะออนต้น เชอร์รี่เขามากเลยมันเยอะนะคะ ทั้งเยอะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะแดงกำลังจะสุกเพื่อนๆดู เต็มเลย บีชิมไปแล้วล่ะสองสามลูก ที่มันแดงๆนะคะ หวานดีเพื่อนๆโอ้ยอันนี้สวยมากกำลังจะสุกเพื่อนๆดูดิ เต็มเลยค่ะ เยอะมากๆเลย <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆลูกค้าบอกว่าสามารถที่จะมาเก็บได้นะ แกบอกว่าเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้ามันก็จะแดงมันก็จะสุกหมดแล้วนะคะสามารถที่จะขับรถมาเก็บได้เลยนะเขาไม่ว่าเขา เขาบอกว่าเขาไม่อยู่บ้านสามารถที่จะมาเก็บได้เลยโอ้โหทุกคนน่ารักมากเลยแต่ไม่รู้ว่าจะได้มีเวลามาไหมเดี๋ยวบีจะบอกแฟนนะคะ <laughs> จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเก็บเชอรี่ <laughs> มาโทนี่ <laughs> นี่ละจ้ะเพื่อนๆก็ วันนี้นะคะก็ได้มาทำงานนะแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศในการทำงานของพวกเราค่ะก็จะประมาณนี้วันนี้ไม่ได้เป็นคลิปยาวๆนะเพื่อนๆเพราะว่าบีกับแฟนนะคะมา service เล็กๆนะคะก็จะเอาบรรยากาศมาฝากเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ และถ้าชอบวิดีโอของบีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้บีไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเอาไว้เดเซน